สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำ Strawberry Cheesecake สำหรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ ดิฉันก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นพิมพ์รูปหัวใจแบบนี้นะคะสำหรับสำหรับวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีตัวที่ทำฐานก็จะมีส่วนนี้นะคะ ก็คือนะคะ Biscuits Digestive นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แล้วก็เนยละลายนะคะ ส่วนชีสเค้กก็จะมีนี่นะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ double cream ชีเอ่อครีมชีส เกลือป่น แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำมะนาว ไข่ไก่ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาทำส่วนฐานก่อนนะคะ ดิฉันก็จะแกะบิสกิตออกมานะคะ แล้วก็จะใส่ถุงนี่นะคะ ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อจะบดให้เขาละเอียดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมจะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ แต่ดิฉันจะใช้บดเอาง่ายๆนะคะนี่นะคะ ใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาบดกันค่ะทำให้เขาแตกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ บี้เขาเอานะคะ ใช้มือบี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มากดนะคะ ถ้ามีลูกกลิ้งอย่างนี้นะคะ เป็นลูกกลิ้งไม้ก็สะดวกค่ะ นี่นะคะ ก็บดลงไปเลยนะคะ ให้เขาละเอียดเลยนะคะบดให้ละเอียดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่เราก็บดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บดละเอียดแล้วนะคะ บิสกิตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเนยกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ดิฉันจะใส่น้ำตาลไอซิ่งไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะ ค่ะ คนนะคะ คนบิสกิตกับที่ละเอียดแล้วกับน้ำตาลไอซิ่ง คนให้เข้าๆกันก่อนนะคะ ดิฉันใส่น้ำตาลไอซิ่งไปเพื่อจะเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะคะ ของบิสกิตนะคะ หรือของเออบ้านเราก็อาจจะเรียกเออแครกเกอร์ก็ได้นะคะอือฮึแล้วนี่เนยละลายนะคะ ดิฉันใช้เนยเค็มนะคะ เพื่อจะเพิ่มรสชาติเช่นกันนะคะ ใครจะใช้เนยจืดก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เนยผสมลงไปเลยค่ะคนให้เข้าๆกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเข้ากันดีแล้วเราก็เอาไปใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์รูปหัวใจนะคะ นี่เป็นพิมพ์รูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะคนบิสกิตกับเนยให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเหมือนทรายเปียกๆนะคะ จะเหมือนทรายที่เปียกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เป็นพิมพ์รูปหัวใจนะคะ อืมไว้ตรงนี้หน่อยโอเคค่ะ เราก็จะขูดใส่พิมพ์เลยนะคะ แต่ดิฉันจะใช้ขวดนี้นะคะ ก้นขวดนี้เช็ดให้สะอาดนะคะ หรือว่าก้นแก้วก็ได้นะคะ ดิฉันใช้ก้นแก้วนะคะ กดลงไปเลยค่ะ กดให้แน่นนะคะ กดให้เขาแน่นตัวค่ะ เมื่อแน่นแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันกดให้แน่นก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แช่เขาทิ้งไว้อย่างน้อยนะ หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เซ็ตตัวแล้วก็เกาะกันแน่นกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำชีสเค้กใส่กันนะคะ เดี๋ยวดิฉันนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ระหว่างที่เรารอฐานชีสเค้กนะคะ เราก็มาทำซอสสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่ซอสนะคะ เพื่อที่จะไปราดบนเอ่อสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาดนะคะ ฉันล้างสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มานะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เปื่อยง่ายนะคะ แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าเกิดท่านได้ลูกเล็กมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ทั้งลูกเลยก็ได้ แต่อันนี้ดิฉันได้ลูกใหญ่มาก็เลยขอหั่นสักหน่อยนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเขาจะได้เปื่อยง่ายๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งไฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันหั่นไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่ท่านใส่ไปทีละช้อนก่อนนะคะ ชิมรสก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟนะคะ ค่ะเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปตุ๋นไปนะคะ อ่อนๆ ไฟปานกลางไม่ต้องแรงมากนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้เข้ากันกับ Strawberry นะคะ จนกว่าเขาจะเอ่ออ่อนตัวลงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งนะคะนี่คือ Strawberry ที่เราเคี่ยวจนเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวจนเปื่อยแล้วเราจะนำไปปั่นนะคะ ค่ะ Strawberry ของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ ยกลงทิ้งไว้ให้เขาเย็น เดี๋ยวเราเอามาปั่นกันนะคะ นี่นะคะเครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวจะจะมาปั่นให้ละเอียดค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ ก็พออุ่นๆนะ ไม่ถึงกับเย็นมากนะคะ ดิฉันก็เอาแค่พออุ่นๆพอนะคะ ใจร้อนไปหน่อยค่ะ ก็เอาใส่นะคะ โถนะคะ โถปั่นนะคะใส่ไปเลยนะคะค่ะ จากนั้นเราก็มาปั่นกันนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้เขาละเอียดเลยค่ะจากนั้นเราก็นำมากรองเลยนะคะ ในเมื่อละเอียดแล้วนะคะค่ะ เราจะนำมากรองเลยนะคะ กรองด้วยกระชอนนี่นะคะสีสวยมากค่ะ ก็สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวฉันขูดลงให้หมด ท่านผู้ชมสามารถชิมรสได้นะคะ ก่อนที่จะนำไปปั่นนะคะ ว่าเปรี้ยวหวานกำลังดีไหม ถ้าเปรี้ยวหวานตามที่ท่านต้องการก็ไม่ต้องเติมน้ำมะนาวเยอะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ ของดิฉันนี่พอดีค่ะ รสชาตินะคะค่ะ แล้วก็จะกรองนี่นะคะ ก็จะข้นนะคะ เห็นไหมคะ เราตุ๋นเขาจนเปื่อย เคี่ยวเขาจนเปื่อยแล้วเวลามาปั่นจะปั่นง่ายค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเศษเป็นเม็ดเป็น เอ่อ สิ่งที่ยังปั่นไม่หมดนะคะ ก็จะเป็นเม็ดนะคะ ก็จะติดอยู่ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราไม่เอานะคะ เราเอาแต่ น้ำซอสนะคะ ค่ะนี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ซอสนะคะ สตรอเบอรี่ซอส ก็จะเหนียวข้นนะคะ บางท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับเอ่อบลูเบอรี่ซอสนะคะ หรือซอสบลูเบอรี่ เพราะว่าจะทำมันคนละแบบนะคะ อันนี้จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ เพราะว่าไม่ไม่เอาชิ้นเนื้อของสตรอเบอรี่นะคะ เราจะเอาไว้ราดนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็จะออกมาสวยนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับน้ำใสๆเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แต่อันนี้ดิฉันก็ทำเอ่อออกมาเป็น ชิ้นเนื้อของสตรอเบอรี่ที่เปื่อยแล้ว แล้วก็เอามากรองนะคะ ค่ะ เราก็ทิ้งไว้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็ไปจะเตรียมขวดโหลมาใส่นะคะ ค่ะ สตรอเบอรี่ซอสนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแค่นี้นะคะ ท่านก็ผู้ชมก็เอาใส่โหลเก็บไว้ได้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อน เราให้สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ สุกแล้วเราค่อยมาราดกันนะคะ นี่ดิฉันก็เอาใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขวดโหลนี่อย่าลืมลวกน้ำร้อนนะคะ ลวกน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำร้อนหรือว่าลวกแช่เอาไว้นะคะ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยเอามาใส่นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ให้สนิทนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ซอสสำหรับราดของเรานะคะ เดี๋ยวรอให้ฐานชีสเค้กอยู่ตัวแล้วเราก็มาทำเนื้อชีสเค้กกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เราก็มาตี ชีสเค้กกันนะคะ เราก็จะใส่ชีสเค้กลงไปนะคะ เดี๋ยวพอเราตี ส่วนผสมของชีสเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใส่ฐานกันนะคะ ชีสเค้กนี่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้นิ่มตัวก่อนนะคะ เราจะตีชีสเค้กกับโยเกิร์ตก่อนนะคะ เราจะตีชีสกับโยเกิร์ตก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่ชีสเค้กนะคะ ตีเอ่อครีมชีสกับโยเกิร์ตก่อนนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ จากนั้นก็ตีด้วย speed นะคะ ต่ำนะคะ ตีจนเขาอ่อนตัวนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็มาใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตีเขาเข้ากันอีกครั้งนึงนะคะ ตีให้เนียนเลยนะคะ ด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตีต่อจนให้เนียนนะคะ นี่นะคะ เนียนเป็นน้ำข้นๆอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่วิปปิ้งครีมนะคะ นี่นะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ ดิฉันจะผสมมะนาว น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ในวิปปิ้งครีมนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ คนให้เข้าๆกันนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งค่ะ จากนั้นเราก็ตีต่อนะคะ ด้วยความเร็วต่ำนะคะ ให้เข้าๆกันนะคะ ท่านผู้ชมคะดิฉันลองเออชิมดูแล้วเขาไม่เปรี้ยวพอดิฉันจะเติมน้ำมะนาวไปอีกช้อนนึงนะคะ ค่ะแล้วเราก็ตีต่อนะคะด้วยความเร็วต่ำนะคะ เอาละค่ะ เนี่ยเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ ฐานกันนะคะที่เราทำเอาไว้นะคะ เช็ดก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือฐานนะคะฐานของ Strawberry Cheesecake นะคะเราก็ แช่ ตู้เย็นช่องธรรมดาจนเซ็ตตัวได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาใส่ตัว ชีสเค้กลงไปเลยนะคะเพราะเราตีชีสเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะจากนั้นนำไปอดไปอบนะคะขอโทษค่ะจากนั้นเราจะนำไปอบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาดูค่ะ นี่นะคะเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ค่ะเราเซตไปที่สิบนาทีนะคะ อบไฟสองร้อยองศาเซลเซียสนะคะประมาณสิบนาทีก่อนนะคะครั้งแรกนะคะเดี๋ยวพอครบสิบนาทีแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะได้เวลาสิบนาทีแล้วเราก็มาลดไฟนะคะ ให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วเราก็เซตไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าครึ่งชั่วโมงเค้กยังไม่สุกท่านสามารถเซตต่อได้นะคะ ดูผิวหน้าเค้กนะคะให้เขาตึงๆนะคะ ฉันจะเซตเอ่อเซตไปที่สามสิบนาทีนะคะค่ะเดี๋ยวสามสิบนาทีแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเค้กของเราก็สุกแล้วนะคะปิดไฟเลยนะคะ ปิดเตาเอ่อปิดเตาอบเลยค่ะ แล้วอย่าเพิ่งเอาเค้กออกนะคะ ก็แค่แง้มนะคะฝาเตาไว้หน่อยนึงนะคะ แล้วทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วค่อยมาเอาเค้กออกค่ะ ท่านผู้ชมคะหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราเอาเค้กออกจากเตาแล้วก็ผึ่งให้เย็นนะคะ จากนั้นไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อย่างน้อยสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะดิฉันจะทิ้งไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าตู้เย็นนะคะ ประมาณอย่างน้อยสามชั่วโมงขึ้นไปให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ตอนเขาเซ็ตตัวแล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาออกจากพิมพ์กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันเอาออกแล้วมาติดตามชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันแกะออกจากพิมพ์แล้วนะคะ ก็จะเห็นรอยไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ตอนที่ดิฉันอบเออช่วงแรกนะคะ ดิฉันเช็คดูแล้วทีนี้ฉันดิฉันคิดว่าเค้กยังไม่สุกพอดี ก็เลยอบต่อดิฉันอบต่อนานไปหน่อยค่ะ ท่านผู้ชมเวลาอบต่อก็คอยสังเกตดูดีๆนะคะไหม้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่นะคะ ค่ะก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะคะ สไตล์ที่บ้านเราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาแต่งกันเลยนะคะ ก็จะมี Strawberry นะคะ แล้วก็ซอสนะคะ Strawberry ซอสที่เราทำเอาไว้นะคะ แซะออกจากพิมพ์เลยนะคะ อู้มุมจะเสีย ค่ะ นะคะ ก็แซะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันขอแต่งแบบนี้ดีกว่านะคะ จะได้ดูสวยๆนะคะ นี่นะคะ จะได้เห็น Strawberry เยอะๆนะคะ ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเรามาตัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะดิฉันก็ขอตัดเสิร์ฟเลยละกันนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ชีสเค้กออกมาแล้วนะคะ ก็จะติด Strawberry นะคะ นี่นะคะ ก็จะมี Strawberry ติดมาหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาราดซอสกันนะคะ ค่ะเราก็มาราดซอสเลยนะคะ ซอส Strawberry ที่เราทำเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ให้น่าทานนะคะ คนหน่อยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ จะราดลงไปยังไงก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับ Strawberry Cheesecake นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ สไตล์ที่บ้านนะคะ สไตล์ง่ายๆค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ